ลมหายใจแห่งการเรียนรู้ สู่ตำนานบทใหม่ ที่ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอบ้านด่านลานหอย ณ ดินแดนที่เต็มไปด้วยกลิ่นอายแห่งอารยธรรม จากร่องรอยประวัติศาสตร์อันยิ่งใหญ่ของแหล่งโบราณคดีบ้านวังหาด ที่ซุกซ่อนภูมิปัญญาของบรรพบุรุษนับพันปี วันนี้เรื่องราวเหล่านั้นกำลังถูกปลุกให้ตื่นขึ้นอีกครั้ง ไม่ใช่เพียงในหน้าหนังสือ แต่คือการสร้างชีวิต สร้างอาชีพ และสร้างอนาคต ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอบ้านด่านลานหอย จังหวัดสุโขทัย ขุมพลังแห่งปัญญาที่จะเปลี่ยนทุกความฝันให้กลายเป็นความจริง ภายใต้การนำทัพของแม่ทัพทางปัญญา ผู้เปี่ยมด้วยวิสัยทัศน์ นายชาญวิทย์แสงเงิน ผู้อำนวยการสถานศึกษา ผู้มุ่งมั่นที่จะพลิกโฉมการเรียนรู้ให้เข้าถึงคนทุกช่วงวัย
พวกเราเนี่ยนะครับได้ประสบความสำเร็จนะครับในเรื่องของการศึกษานะครับ พวกเราก็อย่าลืมว่าการศึกษาเนี่ยนะครับไม่มีการสิ้นสุดนะครับ การศึกษาเนี่ยนะครับสามารถจะศึกษาเรียนรู้ได้ตลอดชีวิตนะครับ ในวันนี้ก็อยากจะฝากนะครับนักศึกษาที่รักทุกๆคนในวันนี้นะครับได้ต่อยอดนะครับ การศึกษาของเราเนี่ยไปให้ได้มากที่สุด
ผนึกกำลังกับทีมบุคลากรคุณภาพ เปรียบเสมือนฟันเฟืองที่แข็งแกร่ง ขับเคลื่อนโดย นางสาวมาลีนีจุลาลักษณ์สิริ ครูผู้เป็นเสาหลักด้านวิชาการ พร้อมด้วยทัพหน้าแห่งการเรียนรู้ ครูศูนย์การเรียนรู้ ผู้เสียสละและเข้าถึงชุมชนอย่างแท้จริง ได้แก่ นางพัชรนันท์อินดี นางสาวสุภรัตน์คงที่ นางสาวอาริสาคำแก่นแก้ว นางดาราวันรักวุ่น นางสาววิจิตราโตมั่น นางสาวปวีนาบ่ายคล้อย นางสุภัตราอยู่กลัด นายบุญมีมากมูล นายอุดมโชคสิทธิศักดิ์ และนายสมชายนาโตโนด เสริมทัพความแข็งแกร่งด้วย นางสาวแสงเดือนโตพ่วง และนายสยามอ่ำอุ่น ครูศูนย์การเรียนรู้ชุมชน ผู้เป็นสะพานเชื่อมโอกาสสู่ชาวบ้าน และผู้ที่คอยอำนวยความสะดวกด้วยรอยยิ้ม นางสาวยานวดีปิญญา พนักงานบริการ และที่ขาดไม่ได้คือ หัวใจสำคัญของการค้นคว้า ห้องสมุดประชาชน เฉลิมราชกุมารี อำเภอบ้านด่านลานหอย แหล่งขุมทรัพย์ทางปัญญาที่ทันสมัย ดูแลโดยบรรณารักษ์มืออาชีพ นายวัชรินทร์ทองมี และว่าที่ร้อยตรีหญิงรตินันท์แสนคำล่า ที่พร้อมเปิดโลกกว้างให้แก่ทุกคน ที่นี่เราไม่ได้สร้างแค่ความรู้ แต่เราสร้างคนคุณภาพ ด้วยความภาคภูมิใจในการส่งเสริมเยาวชนคนเก่ง ก้าวสู่เวทีกับโครงการ To be Number One Idol ปั้นฝันวัยรุ่นให้เป็นหนึ่ง โดยไม่พึ่งยาเสพติด
สวัสดีครับ หมายเลข9นายตะวันศักดิ์ สิงหานุรักษ์ชื่อเล่นชื่อเติ้ลครับ สกรเป็นผู้ส่งประกวดครับผม
ที่นี่เราเปลี่ยนรากเหง้าให้เป็นมูลค่า จากการนำดินศักดิ์สิทธิ์ในตำนาน มาสู่แฟชั่นร่วมสมัยกับกลุ่มอาชีพ ผ้าย้อมดินถิ่นก่อนประวัติศาสตร์ อัตลักษณ์หนึ่งเดียวที่ทรงคุณค่า และผลิตภัณฑ์ชุมชนต้นแบบที่คว้ารางวัลการันตีคุณภาพ ถุงคล้องทรัพย์ ถุงมงคลที่ถักทอด้วยหัวใจ สร้างรายได้ สร้างงาน และสร้างความภาคภูมิใจให้คนในชุมชนอย่างยั่งยืน ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอบ้านด่านลานหอย แหล่งรวมคนเก่ง แหล่งเพาะบ่มภูมิปัญญา และจุดเริ่มต้นของความสำเร็จที่คุณสัมผัสได้ เพราะการเรียนรู้ไม่เคยมีวันสิ้นสุด